รับสบายดีและสวัสด,ดีเด้อผมเมงพี่น er, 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 ้องบัส er, ิทธสุคนวายสิเป็น <new> พี <mind> ่น้องทางฝั่งลาวนาะเดี <Dan> ๋ยววายสิป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี <together> ่น้องทางฝงประเทศกินยินดีบัะสิทุิ์สุขคนข่าสู้ซ่องของเบาจิตอุทุมพรคือเก่านาะพอพี่น้องกับมื่อนี้นาะพอพี่น้องเบ้าจิตนะมาจูที่หาบ้านดงกระพุ่งเนาะก็คืออ่าเมืองไทบุรีแขวงสวรรคเขตนี่นะพอพี่น้องเลยกตพอดีว่าเมื่อนี้เนาะกับมีโอกาสพี่น้องเอ้ยมีโอกาสจะมามาบ้านดงกระพุ่งก็คืออ่าสิพา พ่อแม่พี่นอนะ้องเนาะอ่ามาทักทายสบายดีเม่เาวเม่เาวนู่นนะนะพ่อพี่น้องเลยคือหลายหลายคนคือชิวอยู่ดอกเนาะคือทางัม่เม่าเวนกะอาศัยกับอนาลูกสาวสองคนนะนะพ่อพี่นอ้องกับอ่ามื้อนี้เนาะก็มีโอกาสพี่น้องเลยแต่พอดีว่าทาง อบ,บอตาเนาะทางบอตาเป็นมีผูเเ้ใหญ่ใจดีพี่น้องเลยความเป็นความคัมมาให้งบอตาอ้าเป็นสะพานบุญเนาะให้งบอตาซื้อเครื่องซื้อของมะม่วงแห้กัปเมทาวเพิ่นการเมืองบอจิกะเลยมาแล้วก <c ười> ็คือเสี่ยโอกาสนี่เนาะเขาไปทักทายสบายดีมเมทาวเพิ่นพี่น้องเลยว่าเป็นจังได้เนาะปีเมาะปีใหม่เพิ่นไปดีสงการในโบเนาะพี่น้องเ <c ười> ขาไปหยกเพิ่นก่อนพี่น้องเลย <c ười> มักหยกมาหยกอนณาบอจิกะมักหยกอนณะาผู้เท่าผู้แก่เนาะ โดยกับมื่อนี้นาะพี่น้องกะบ่ได้ร่อกับ่จิกะมาแบบบ่ฮู้ว่าบ่ตาเพิ่นสิมาหาแม่เฒ่าเพิ่นเนาะเว้ากันมื้อนั้นว่าบ่จิตว่าอ่าคําว่ามาอีกรอบนี้สิซื้อที่เข้าไม้เพิ่นลืมเลยพี่น้องเอ้ยบ่แล้วกะบ่ฮู้ว่าบ่ตาเพิ่นสิมาหาแม่เฒ่านี่เนาะโดยโดยโดยก็โอเคเนาะพี่น้องก็ไปติดตามรับชมนํากันได้เนาะมาน้ำกันสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้กับบัวตาบัวเซียนเพิ่นกะมีเวียกมีงานคือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้งยง่ายๆกันไป ขอบคุณเนาะสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีบาตะสบายดีสบายดีเป็นไงบ๊ะตะกะไม่ต้อักวนกันอยู่เพื่อนแหละเพื่อนเนาะจมจิ้นเอวอยู่บ่อยจีเดเนอนยังเลึ้อยอยู่เนาะชื่อยังบ๊ตะคนมันอีกบ๊ะตะกะชื่อคู่เนาะชื่อคูซื่อออ แบบน้ำปลาน้ำเชื่อีวหมักพริกแป้งนัวแบบนุ่มแบบอ่าจกแบบไข่พ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ยง่ายกับเกลือใส้เฮือยวนขั้วเนาะเป็นหมักพริกประเดกกันเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้กับไปยังไงอารมณ์แล้วนิ้มเปื่อยคือเก่าโอเคโอเคเสนอเดี๋ยวชิคก็ไปหาเพิ่นเนาะกามื่อนี่ก็ดีมุกดีใจเนาะมาแต่เนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่อนจ่ายเงมาเนาะแมนแมนใจน้ำม่ตู้เพิ่นนั่นแหละเด้อลยฮะพี่น้องบอจี้กะบบอด้มีอย่างไรเราพี่น้องเลยก็เสื้อนะนุ่มเนาะนุ่มเด็กแต่ซอยมาตอนไม่แถาเพิ่นว่า เดี๋ยวเขไปหาหาไม่เท่าเพิ่นแกไปจังไหนเนาะอยู่กันจะคนเด้บาดนี่คือคือสามคนเนาะบาดนี่โดยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีโดยโดยโดยอืออ๋อขึ้นลายให้ไม่เท่านี่เอาเมือก่อนเอาเมือก่อนเอาเมือเด้อคือหลายเลยไม่เท่าได้กินหลายเลยนี่กินไปหมดแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยเป็นจะได้โจ๊กนี่กินอยู่บ่โจ๊กนี่กินอยู่บ่เสียบ่ไม่เท่า โอ้โยจะได้เงินคักเนาะดๆเลยโอ้ก็ะงาดําเน่แหละไดยก็คือเมย์เมย์ชื่ออะไหมพันเมยพันอที่ว่าอยู่หลอกเกี่ยวเมื่อวานบอกบออยู่ที่บ้นะต่บ้านแม่อยู่บ้านตะขอนี่เนี่ยน่ะลูกบ่แม่แต่บ้อยู่ตะขอเฮ้ยผู้นี้ เพื่อไงบอสโ่ตายแล้วุบมือโผลทุกย่าก็มัสนลูกเคยคือเก้าหวันนี้ก็ได้อ๋อเดี๋ยวนี้ยู่ให้เลดูน้ลูกแล้วยเลคยเ่งชิมเมื่อพุ่นอยู่บอสเมื่อเมื่อแล้วคนมาสนลูกเขยอยู่พุ่นแล้วโพตายแล้วก็ุบเมือมาอยู่นลูกมีบ่นอยู่ก็เบพุ่นผ่านผานเอกสารเอ้ยเลยเอ้ยกินกิเพื่อกับตกทุกได้ยักันเลยเอ้ยคิงกินบอกกับเป็นแบม่แม่แม่ไม่รู้จะค้นเทห่ นี่อยู่สามคนแต่แม่นี่กับนี่กับอันผู้มาอยู่น้ำลูกอยู่ผู้อยู่เกิงเกาะผู้ผุดนึงลูกทายเผุดนี่อยู่นึง้ำลูกน่าจัดทุกเนี้คือการโป่งไปไผ่ใบมันนั่นแหละเอาเร็วเร็วเร็วผู้ที่ว่าอยู่ไทยนี่เถะไทยหรือไทยอยู่ไทยก็อยู่ไทยเพื่อนและเพื่อนนะแม่โอ้ยอยู่ไทยคือลูกของผู้นี้บ่ลูกของเจ้าปะลูกของแม่โอ้ยบ่านจีกะลงก็ลงหน้าลงหแังเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยอยู่ไทยโดยเป็นจะได้ไม่เท่ากินข้าวกับยังมาอนีิ จักแล้วข้าวกระป่ากินข้าวกระป่าแห้งบ่กินแล้วกินใบแห้งกับแม่ขระนู้นเออกระนู้นกินกันรอดแล้วกับเนื้อเพิ่นกอเต้นเป็นจะได้ไม่แถวดีใจบ่หน่มีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาซื้อให้ดีใจบ่ คนยืนดีแห้งเนาะคนชนคนสวยทุกเนาะเฮ้ยเ้มีครถูกยาวไหมบุยพลให้ลำให้ลยให้สานทางไปทางมาตลอดปลอดภัยยดีแห้งให้ได้ลอยเท้าพันเท้ากว่าเก้า้นแมนแนเนาะมนิกคือว่าอะไรไม่เท่าเอ้หมอให้เป็นเป็นเก้าแม่เด้นมาเท่งกันบอกว่าบอก มีสิมีของละมาบ่ได้แม่บ่ปัญหาให้มาลูกโดยพ่อแม่มีโอกาสคือแบบนี้แหละเนาะแม่มีโอกาสกับมาเยี่ยมมายามคือเก่าอะไรเห็ดนาคุณโอ้คือเห็ดนาอยู่ลูกผู้นี้หองเจ๊จะคือลูกชายคนนีงคือบอคือบอโอ้คือลูกชายของแม่บ่โอ้หักโบเห็นบ่อยู่ใต้ผู้ผู้นี้กะบ่เห็นผู้นี้ผู้นี้น่ยโบเห็นมันยังอันนี้บ่ผูกผูกลูกชายที่ว่าบ่เห็นนะแม่เก่าพี่น้องมืองเลยเนาะ พันชื่อว่าอะไแม่นี่นยสืบวนบ่โอ้ไปได้จักปีได้เนี่ยเก้าปีไปได้เก้าปีแลยอันโบเห็ดนี่ยได้เก้าปีโอ้โบเห็นได้เก้าปีเนาะก็คือเป็นหลานหลานของแม่เฒ่าเนาะโอ้ก็อยากก็อยากให้อนะพอไปไว้เนาะสืบวนเนาะพ่อพี่น้องเนาะหากูอยู่บ่ว่าเพิ่นไปเห็นงานอยู่ทางไหนอยู่จันบุรีอยู่จันบุรีบ่เห็นงานถล่มเลยโอ้ก็คือเป็นเหตุชวนเนาะพ่อพี่น้องอืมจะนี่กับโบติด ตตเขาวๆมาเลยเนาะโดยโดยอ๋อการไอ้เลยตนี้นะโดยโดยโดยไหระบบเหตุเลยก็มีแต่ว่าอ่าอยากให้พ่อไว้ไว้น่ะเนาะเป็นกระด้งใจให้โดยบุญวาสนามีเนาะให้เดีมาไว้ไวมนเมนเมนเมนบุญวาสนามีหักจีได้พ่อหน้าพ่อตาอีกเนาะเมนได้เนาะขอกินเนาะ แม่ขาดลูกขาดเต้าเห็นลูกผู้ใดมากก็ขึ้นยอดขึ้นเธอเป็นห่วงเป็นใยฮะยอดสาำลูกตัวเองโดยเป็นยังไงใม่ไหมเถ้าบ่เมื่อยบ่ไม่ได้เมื่อยไม่ได้เมื่อยบ่ไม่ได้เมื่อยโอ้โหกินเยังขนาดนั้นอ่ะฮะน้ำปลากินเยังขนาดนั้นอ่ะคือแดงแน่หนิน้ำข้าวหมากบ่ขนั่นั้นอ่ะประโยชน์ที่ได้ไม่เถ่าเด้อกระหูอยู่หรอกเนาะ เผ่เาช็อเล็กน้อยแล้วมื่เล่ไหถ้าแกนคูนเ่อไรเกนคูนน่ะยังยาเอาได้เขียวมอเขียวอันนั้นแล้วบะเขียวคูเบอะเขียวอันนั้นแล้เบไม่เท่าเบอะเราจัใจเบออันลูกอามาอนั้นแลโอ้มุมี่เมเกนคูนคือว่าแข่งข่งคือเขียวได้เนาะไม่เท่าเนาะ ถูกได้รับเอาบ่รับเอาโอ้ก็ใช้แล้วก็ตั้งหมดล้วโอ้เนาะครัพี่น้องก็คือซีแหละอ่แม่เท่าเพิ่นก็เนาะก็บ่ได้ก็มอกมากเนาะก็แม่คือกันบ่แม่เียวคือกันบ่เียวบคู่คนโอ้เียวบคู่คนบ่โอ้แม่ตู้พาเียวก็เียวได้เนาะแม่ตู้เนาะ เอาเข้าม่าแม่ะตะกี้อกแม่เองก็แล้วแขวแต่หงเฮียนผัโดยเนี่ยนั่นดูไปงเฮียนกับจีบข้ามาเส่วพวกสิ้นเลิก<ด>เงินกับเลิกลิ้นกับเล่นปางทีแขวะทุกปา,ปาโดยโดยโดย กคือเนี่ยนี่น้องแม่แถวนาะลูกมาเมื่อนี้กัเนาะมาเยี่ยมมายามนี่แหละเนาะลูกับบุมีอียงเมอนี้กามาทักทายสบายดีพาลูกพาหลานเนาะด้วยด้วยผ้าดุกผ้าหลานมาเยี่ยมแม่เแ่านี่นะว่าลูกหลานกินหอดเนาะก้อยใช่ป่ะนี่แมนนแมนกินหอดกินกันแม่ก็กินหอดแมอก็ย่างหม้อจุ่มกินหอดจมอยู่บ่จมได้เพื่อนืัอนี้เพื่อนก็จมแล้วจ่มแค่ไห จมเลยไม่ไม่เท่าไม่เท่าชื่ออยู่บ่าวาลูกชื่อวันนี่ใดนี่นี่ลืมไปลืมมาแท้มามื่อนั่นน้องไม่เท่านี่ก็ได้ขึ้นหอดได้ขึ้นหอดอยู่เนาะบานมาเราก็ยังหมดจักเป็นแตหักไปเป็นแต่หักบ่เป็นแตหักแต่แข่งเออพักคือบุกป้อนี่คือบ่เห็นเห็นหน้าเห็นหน้าลูกเสตีนอยู่บ่ ก็นอยู่บ้างคือบ่อนไม่เออโอ้ท oh. <ills> <int ans otted> ีชอบก็เลหน้าตางก็เลยบ่โดยก็คือสิเล็กก็คือกันเนาะคือกันบ่เขาก็คือขึ้นเขาคือกันคือสินลนี่น้องพ่อพี่น้องแม่แมแกะมาหากบุ้มานอนพีดดิมไกลบ่ม่เคนไหมเจ้นที่กาเท้าอยู่โน่นย่างเขาเจนน้าก็งมอแล้ว อยู่ส่วนยางอยู่ในบานอยู่ในชนสวนปปุ่งยางบ่เผาชนเลยเหรอโอ้มีลูกมีหลานบัดคูหูคนลูกหลานเป็นลูกไผลูกเคยไปเลยลรืวบ้าได้ลูกไผลูกเคยไปแล้วูเขาเข้าดูเขาดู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 ลูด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 ะดูดกดูดูดูดมดูดูดแดูดีดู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 นูดูดมดูดูดูด้ดมดููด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 ููามเด่นา เป็นยังไงผลตกมือมือไหนมือวานนี่บอมือเสานี่ไม่ตกบ่มือเสานี่คือตกอยู่ตกฮะกระหดนกระซ่าลงโตมืออะกี้กระซ่าเตะปิงนั่นนี่บอได้เปียกบ่ไหมแถวฮะโห้บ่ขอให้ลูกมีความโชคโอ้มีความชุคมีความโชคเล่ยไปแถวเอ้ยมีความโชคเล่ยในก็ได้กว่าเก่าอีกไปเจอเป็นนายโอ้ใช้เราให้มีกว่าเก่าโดยโดยชื่อนี่ยเฉยงกวางโอ้ โอ้กันนี้กามีความสุขแล้วแม่่าเห็นแม่่ามีมีห้อยยิ้มก็ดีใจได้แหละเนาะก็คือชิ่ดเนาะพอพี่น้องในเราก็ยิ้มตลอดเรากันได้หายเราก็ยังยิ้มได้ เบอกคือสีบูหาเดี๋ยวเนาะไม่ถาวนอ่บันนิเนาะเราไม่ได้เคยคืองไเดี๋บันีเป็นคนอารมณ์ดีเราไ่ได้หายลูกหายเตเมนนเมนลูกเกลูกึเรากับบิน่าตีบเข่าเนาะพี่น้องได้ติบเข่าไหมีเด้อบันนีเมนบ่โอ้ยเบิ้งเบิ้งมันีังนี่น่ะ เพืงหาด,หาดบ่ซ้ิพันนี่นะเอามายัง,งนเ,นยเนี่ยเอามาเคลเซคุ้นมาแลวโอ้เมือดกันมืดโอแบบผู้เสษน่นแล้วเขบอ่ามัน,นสินเศเบอราดมันเป็นอะไรเศดบ่มีบ่้ำป่าบ่ยูน่าดงน่ำป่าเนี่นะเดี๋ยวว่าเศดนี้เขียวอะไรขึ้นบ่เอากนนี้ยลูกซื้อมาก่อนโอ้แต่ว่าอันนี้กะเขียวอะไรเขียวอะไรขึ้นกันดิแม่นเอามาปนกันโอ้น้าพี่น้องปนบปนกัน โอ้เพิ่นกับไปชื่อเองเลยพี่น้องเอ้ยบัรนี้ก็ได้ในทิพย์เขางามแล้ววันนี้มียังไม่เท่าคือมันเหรอก็กินบดหลายให้ไม่เท่านี่ฮะบอกว่าอะไรบุมี่ยังอันนี้เบิ่งดรู้ฮะไม่เท่าคือกินหลายแท้นี่ไข่ด้วยหาไม่เท่าไข่ด้วยอือโอ้แม่ขนุนะนี่แม่ขนนกินบดไหลไม่เท่าพวงเนี้ยกินแม่เรากินได้บ่โอ้ คืออันนี้น้องพี่น้องเมื่อมันก็โดนกินเผาวอร์เดอรบอนี่ยเม่งขอนเนาาวพดนะมาโอ้นี่น้องพี่น้องเมงขอนเนาะใช่กินเผาไปแล้วๆกัเออโว้เนี่ยเสียบได้นี่น้องพี่น้องอือโอ้กินเผาเมงขนเนากินยู้ดูกับกินกินคือกันไม่เ่ฉยจงไว้เห็นแม่เ่ากินบ่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิมเบิึงก็ได้แม่เ่าแล้วชิมเบิึงตัวนึงเด้อลูกกะยังมาท่านได้กินแม่กินแม่อือความันมดนะจงไว้ให้แม่เ่ากิน อ,อคือเห็นเห็น,ดน,นโดยเป็นจนังไงแม่งแม่งแม่งขน,นุนแม่งขนุนกับมานาันอะแม่งจีอันใดอันใดเส็บแม่งขนุนแล้วมันอน่อนโอ้แม่งขนุนเส็เ<อ>บกลัวป๊อฟเบิ่งเด้อพี่น้องม,มันไข่เลยเนี่มันไข่บ๊นี่เดียวเราจิ้มเอิ <c oughs> ๊กเคยกินอยู่พี่น้องเลยบ่จิกมกันปีนี้ยังไม่ทันกินเนาะรุ่งเช้ากลมาจ้ะผมเนี่ยมเสียงอะไรกรอบๆเนาะพี่น้องเนาะเส็บอยู่ง่ายง่ายง่ายกินของในตู้เราแบบนี้มันเมือนงกงอาจังว่า ได้ไมาเถอะอะไรๆๆเชฟยูจงไ้ให้แม่ตู้กินก็คือแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องดีมอกดีใจได้แหละที่ว่ามีผู้ใหญ่เนาะมีผู้ใหญ่มาช่วยดูช่วยแม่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 ช่วยผักเงินผักคำมาให้ไม่เท่าซื้อเครื่องซื้อของซื้อแนวอยู่ในกินแบบนี้แหละน้องไม่เท่า กะดีมกดีใจและมีคนสวยเนาะแมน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 ลูกกะดีมกดีใจได้แหละี่ว่าคือเห็นที่ไหนเนาะผู้ถ่าผู้แก่เนาะว่าจะมาจะควมเห็ดควมหาคำว่าสิไปดำหน้าไม่เห่าดำได้บ่ไม่เห่าดำได้บ่ตะกี้นี่ดำเก่งบ่ไม่เห่าก็ไม่เท้องเนาะแต่ข้าวตะกี้ดำหน้าเก่งอยู่บ่ได้อยู่ได้อยู่เนาะได้อยู่ไม่เห่าอันแต่ข้าวแต่ข้ายังเป็นสาวพุ่นไปถ่างามบ่ อาลบากน่ากันาเามืองมามาเมืองมั้ไม่เ่าคือช่วงหน้าตาดีแท้นิเนาะไม่เถาเนาะเแต่ขนาดเทาขนาดเทาแกเป็นไม่เถาไม่เ่านี่คือยังหน้าตานิ่มๆแจ่มใสเนาะมนเนเโอ้ตอนเป็นช้านี่คือซแบบอ่าแต่นอนง่ยยังไม่ได้รเค็บหลางม่ไม่เ่า เจ็บบ่มันกงกระดูกคดบอกกระดูกพดบอกระดูกโอ้มีแต่นอนนอนนอนที่เค้งเหรอเนาะยืนก็มันครึงม่ได้เนี่ยมันไหลงหน่อน่ะอืมอก็ในหลังโกมเนาะอสองปีเราไม่ได้เห็นยังอออันตะเกาั่นโอ้ยไม่ได้ยังนี่ผมเม็นล่เห็ดได้ยางหมอยาเน่นี่นะอลาไปหาโคสลา้ว กกคือแนวนี้เลยพี่น้องเลยไม่ได้แลกาก็ไม่เห็นแล้วเห็นห erm ุ่งแล้วเนาะแห้งก็มืยละโอกมันยืดเช่นียว่อดว่นแล้วราบอกมันแค่เรบอกจะตไม่ถูกตาไม่ทัดแม่ก็ยังบริเวณหง่วทับยาามากะทับยากันโควิดนะอนามาแล้วกับบริเหุ่งน้ำตาไหล จะมาแล้วก็เสพเะฆ่าซักยาโควิดขนาดหักผู้สาวผู้แก่เพิ่นม่ได้ซักแน่นาะเมนบ่ไม่ได้ซักให้เคุณโลกหลายพวกเมนพี่น้องบ่จิตกับบได้หู้รอกเนาะเรื่องแบบนี้ก็ได้นั่นแหละแล้ไม่เท่าบ่ได้ไปทางไหนเนาะไม่เท่าเนาะเมนดีแล้วดีแล้วอค่เราหมาะอันเข้าเนียกันเจ็บนั่นเจ็บนี้ไปเพคนกันยังไม่ซักเลยเขาจะอยากกินไม่จะอยากกินบ่ คืยินข่าวว่าจะอ่าไได้ยินยาบ่เป็นยาไปได้นไม่เท่ายี่เจ็บท้องบอิเรนเช่าได้ท้องหน่ะพราะม่ชักเขาชักเสมบเจ็บกระเพาะแล้วก็กินยาได้บอสจะเอนซินอะรอินเซินที่ินจะกนเซินือกินาเอนซินอ่ะบ่เป็นยังไรใช่ไหมเท่าใข่เน่บอสไ่ได้ห่อนท้องบอสเลยฮะบได้ห้อนท้องบอมันหอนคอเอ้าห่อนคอบ่แบบนี้ มันมันหอนกินยาอก็คือเก้ากเอ้ยหอนคือก้าเล้วโลกซากินยาตันันบัานนัไม่ใช้กันแล้วอุกคนบอกนนับมือเนาะคอมือจะสื่สาดีแล้นะโรคซาลากัเจ็บกใครไปหึงหมอ่นกับไปได้สาดยาไม่เอายากินเป็นหอนโรคซาลาเอาเลยนะแต่โรกซาราะสั่นละไม่เท่ากะ อ่าแข็งแห้งเด้นนอนไม่เถานอนนี่ก็ได้คือจริงๆแบบบางคนอ่อนๆเน้นๆบางทีก็เลยขา <c oughs> งเรานี่คือเขาถามอย่างแล้วก็ตอบอยู่ได้พี่น้องตอบแบบชัดเจนเนะาะคำบากคำว่าของเรา,ตอ,าตอบปุ๊บถามปั๊บตอบปุ๊บโลดเนาะนี่ก็ได้โอ้ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมเนาะไม่เถานี่สบายไ่ได้ยินแล้วกันหนึ่งพี่น้องมึงก็ได้คัดเขอแขนนะครับยังคัดอีกอยู่บ <c oughs> ่นี่ หากะยามาในคลาสเขาหนาวก็ซ้ำกันเอ่งาไปนี่ไรเฮ็ดนั่งอันนี้เป็นน่องแบดังอ๋อแต่แต่ว่านานตาไม่เท่ามันเป็ี่ยนยังไม่เท่าเปลี่ยนได้คือคือเปลีนเป็นแต่อะไรมาบ่เป็นมึกเป็นปลาแล้วมนโอ้ดูว่าเป็นธรรมชาติบ่เป็นมึกเป็นปลาเป็นกระเท้าเหรอโอ้เยอลอยแล้วเป็นโอ้แต่ว่าที่ลาก็นราเก่งนากว้างโอ้แต่บวกทีเจ็บบ่สไม่เท่า bò oh, chết rồi, ốc <cười cười> ừ, cả bếp đi cả ngam vui mày thảo ơi. Đôi nha, của tham mazat bên Ngam mày thảo ơi, phun này nó, ban cái này nó mày thảo phun này, điều, miêu cá đi nó. มีโอกาสดีกะดูกกะยังชิมาเยี่ยมมายามมาไม่เท่าอีกเลยกินหอยกินถิงแล้วไม่เท่าเนาะกินหอยกินกันไม่ได้ได้คำอวยพรไม่เท่าเมื่อนั้นนาะโอ้ดีดีนาะนไม่เท่าเนาะไปทางไหนมาทางไหนก็มีคนหักคนเพลงไม่เท่าอีกเมื่อกี้กะคือสีบุมีอย่างไรดอกพี่น้องเลยกะผ้าอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเอาคำอวยพรน้ำพุทธผู้แก่เพิ่งขึ้นเก้าอีกพี่น้องเอ้ยเมนคือให้บุ้บุ้บจักเยื่อเมนบอกไม่เท่าคำอวยพรนี่คำขอเทเรก็ให้บ่ไม่เท่า มาขอบาดรใดก็ให้บ่พาพ่อนั่นมาขอพอนั่นไม่เท่าได้เสมอเสมอเอยให้ั่นแหละให้นะแไ่ให้ลูกเะให้ลานนะแม่บันนี้ก็ได้ขอได้ได้นี่ถ้าได้ห้แม่ให้คนหลายพอนแม่ลูกผูมานี่ก็ไมให้โชคานี่หด้อดเดมขึ้นมาเลยกด้ ได้คำพอครอเธอได้ชอบม,มาหาได้โดยให้คว้างให้ตลอดปลอดภัยกันไปกันมาไป<ด>น้ำรดน้ำล่างกับใอ้มีม่เนมมาไกลมาทัด อายุดีเงินแหงได้เงินพันเดยได้เงินหมื่นได้เงินแสนแดนมือมาได้แก้มไม่โคตรไหยมาพันมาไหนมาเบ็ดตกหนำให้ไหลตกไฟบอกให้ไหมเสร็จันี้น้องเป็นน้องโดยรวยรวยชูช่งูหึ้นบุญคำบุญชูหนุ่ยใหญ่โดยโดยรวยสาธุน้องเป็นน้องเด้อหนุ่มมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ men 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 cứ thảo phục kê phân hay này mục im ra. chạy đôi xa, xa thủ ô oh, bình dạy bình này nó mới thảo nó ừ ừ giờ, hồi tơi, hồi. <laughs> ừ Sử ừ ừ ừ sướng, ừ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  มันลืมน้ำก็ลืมใจซ้ำหนี้เนาะจิ๋ซ้ำหนีจิ๋วอยู่โนนเมถาวรเนาะก็จิ๋วดูจีหลานไม่เด้อเม่เา่าเด้อหลานจิตเด้ออืออหลานจิตกับหลานตาเด้อมาหนิเด้อจ้าจ้าวแมนเนาะแมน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 กระบอกกระนันเมถาวรไหวเนี่ยยันเม่เา่าลงเม่เา่าลืมนะอ่าอยากให้จดจำไว้เนาะมีลูกมีหลานมีมีหลานชายอยู่ทางเิโน่พ่นแหละทางบ้านโขพูนแหละ มนจื้อได้อยู่เนาะไปบุได้เนาะโอ๊ยบาสีชวนเมื่อดินอยู่เพื่อนกับบุเมื่อไหมแถวโอ้ยเกินไปได้ไปนแล้วเน่ไปเลยไม่เถาเอ้ยตอนหับเนาะยินดีตนหับเดินไม่เถาเด้ออืมลายจะไปบุได้ที่ไมมเถวโอ๊บอจีอย่างมีรถเด้มาเกวี่ยโดนน้องพ่อพี่น้องเนาะ ขี่โรตกัย oh. ังไม่เจอขีอ้ขี้งอว่าขี้รถกัขี้งอบ่บ้านนี้ขี้งอล่ะอืน้องขีโตนั่นเขาอยู่เลยเลยบอกพ่นมีเอ้ยพูหนึ่งไดยนนะน้องกิตนะโอกะแถวใกล้เขีนบ้านนั้นหน้าของดูเองนี่ยม่นหน้าของดูอยู่แถวนั้นเออพากันอยู่บ้านโคกบ้าองต่นมนมนมนเมนเมดยกน่นี่เดไาเด้อ ดันก็คือจะได้ขอตัวเมื่อนาะม่นาอบันนี่ก็ไเลเนาะงไดก็ขอให้ดยาโดให้หอนให้ถึงบนอยู่บนซาโดยโดยโดยเดยสาธุพี่น้องเอ้ยอีโมใจแล้วไม่เท่าก็ขอให้ยูรีมีเฮงเด้อเด้อเด้อควมเจ็บจะได้ควมไครจะมีเด้อารฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิงนั้นเนาะไม่เท่านะคือยังก็ผูอย่นอน นอนนอนนอนอย่างนั้นผมบอกนอนดับไม้ได้เงินหมื่นเงมนไม่เท่ากันพันเอาเลขหกตัวแล้วก็บอกให้ลูกให้หลานไปซื้อนี่เด้อโชคเลขรางวัลที่หนึ่งสี่ร้อยล้านได้วไม่เท่ารวยบัดนี้รวยได้เหรอดดิอ่ะโอเคอ่ะอยู่ดีไม่แห้งแล้วไม่เท่าเด้อโอเคอ่ะสบายดีไม่เท่าสบายดีสบายดี nem nem đó luôn, rồi <laughs> Đor... đôi, <laughs> cái cứ chứ để làn sai cứ gần để nó rồi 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 cái làn sai rồi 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 mẹ lẹ <là>, mẹ lẹ phun này rồi dưới thang này đỡ ban khô phun này xí à mi lục pi là dưới thang nè đỡ xí non rồi พี่นนี่เลยพี่น้องกะตามเราว่ามีกระโจมากะเด้นมนแมนมีคูอีกไม่เท่าไม่เท่าจะหาบ่อวันี่หาอะไรบ่อวันี่โอ้พี่น้องมีคู่พ่่มนี่เนาะ โดยก็ค <muitas> ือสีประมาณนี no ้น้องพ่อพี่น้องเนาะโดยโดยก็โอเคน้องพ่อพี่น้องบอลจิก็ได้ภาพพ่อแม่พี่น้องเนาะเขาไปทักทายสบายดีครับเมเถ่าเพิ่นเป็นที่เฮียมห้อยแล้วน้องพ่อพี่น้องเนาะก็คือเก้าพ่อพี่น้องเลยก็ร่มดีก็เห็นแล้วก็มาเกี่ยวเราอยู่น้องพี่น้องเนาะเราก็คือบ่านเนี่ยแล้วก็ดีใจพี่น้องเองไม่ได้กอะไรที่ว่ามีผุ้งใหญ่เนาะสิว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมีผุ้ใหญ่ใจบุญทางบอต้าเพิ่นนะพ่อพี่น้องที่ว่าเิ่นได้ผ่าเงินมาให้บอตาเพิ่นเป็นชาวบ้านบุญให้ซื้้อคงนาะหม มองเห็นก็เพิ่นเนาะเพิ่นก็ดีใจพอใจแล้วเพิ่นก็เนาะพอพี่น้องเพิ่นก็คือว่าเนี P P nice ่ยจมกินหอดคิดถึงลูกหลานอยู่พี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยคกิดสิประมาณนี้เนาะพี่น้องพื่นแหละมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะมีโอกาสเดียวบอจิตกะคือสิภาพพ่อแม่พี่น้องเนาะเขามาทักทายสบายดีครับไม่เถ่าเพิ่นอีกรอบมื่อนี้กะได้มาเนาะได้มากกะมีลูกชายคือเพิ่นเห็นในเนี่ยเนาะพี่น้องลูกชายที่ว่าหายไปเนาะพี่น้องเนาะบอจิตก็คือ ลีมซอเพิ่นแลเล็ตคือสีตามนั่นเนาะพี่น้องกาจังใดก็ขอให้เพิ่นพ่อเนาะมาเพิ่นยังอยู่ก็ขอให้เพิ่นเ,เห็นคลิปคลิปนี้เนาะแล้วก็ติดต่อมามาหาปจิตนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออยากให้ครอบครัวของเพิ่อนความหน้าคบตาอยากให้อบอุ่นคือเก่าเนาะแต่ว่าทางนี้ก็คิดห้องคิดถึงลูกกันเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าภาวนาอยากให้เพิ่นพ่อกันไว้ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคน้องพี่นอ้องเดี๋ยวบัจจิตก็คือจะได้ขอตัวเมื่อนั่นแหละจังใดก็ต้องกราบบุญขอบขอคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาติดตามเัาสมบัจิตและให้กำลังใจบัจจิตและโบกดข่ามโฆษณาบัจจิตบัจจิตกราบขอบบุญคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีเฮงวัส,ด,สดุสกุลเด้อรสาธุเนาะก็มาเมื่อนี้น้องพี่น้องบัจจิตก็บเบาโยกเบาหัวก็ไม่เท่าแน่เนาะ ถ้าหากว่านอกพิดพลาดประการใดปจิ๊ก็ต้องการขอโทษขออไปน้ำฝนแม่พี่น้องร้ายหลายเนาะคือสิประมาณนี้พี่น้องบปจิจก็ขอกาวเข้ามาสราบใบดี